สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่องน้องใบข้าวพระบ้านนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะ พี่ๆ อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะ วันนี้น้องขออนุญาตเปิดราคา สองร้อย ทุกรายการนะคะ พี่ๆค่ะ สองร้อย ทุกรายการ สองรายการ สามร้อย น้องจะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมเลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง สี่ นะคะ โทรหรือว่าไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆอยากขอดูรูปเพิ่มเติม แอดไลน์หาน้องเบอร์นี้ได้เลยนะคะ พี่ๆขาฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมน้องใบข้าวพระบ้านฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆขาจะได้ไม่พลาดคลิป อี พี ต่อๆไปของน้องนะคะ พี่ๆมาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ พี่ๆขา รายการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตซูมเข้าให้พี่ๆเห็นได้ชัดนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นเหรียญนาคปกนะคะ พี่ๆขาเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ พี่ๆขามาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆรายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สองกันเลยนะคะ พี่ๆขา รายการที่สองนะคะ เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ๆขา เดี๋ยวน้องขออนุญาตแกะถุงให้พี่ๆดูแป๊บหนึ่งนะคะ สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ พี่ๆขารายการนี้รายการที่สองนะคะ พี่ๆรายการที่สองนะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขารายการนี้รายการที่สองนะ ไปกันต่อที่รายการที่สามกันเลยนะคะ พี่ๆ รายการที่สามนะคะ เป็นเบี้ยแก้นะคะ พี่ๆขาเบี้ยแก้นะ แต่น้องไม่ทราบที่นะคะ พี่ๆขาน้องไม่มั่นใจจริงๆนะ รายการนี้รายการที่สามนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สี่กันเลยนะคะ พี่ๆขา รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสำริดนะคะ พี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อสำริดนะ รายการนี้รายการที่สี่นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ห้ากันเลยนะคะ พี่ๆขารายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ พี่ๆขาเป็นกะลาแกะราหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยนะคะ พี่ๆขารายการนี้รายการที่ห้านะคะ ไปกันต่อที่รายการที่หกกันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่หกนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อโสธรปีสองห้าสามแปดนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่หกนะคะพี่ๆรายการที่หกนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่เจ็ดกันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่เจ็ดนะคะเป็นพระนางพญานะคะพี่ๆขาพระนางพญานะรายการนี้รายการที่เจ็ดนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่แปดกันเลยนะคะพี่ๆรายการที่แปดนะคะเป็น เสือหลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่ๆขาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ แปดนะคะพี่ๆรายการที่แปดนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่แปดนะไปกันต่อที่รายการที่เก้ากันเลยนะคะพี่ๆรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้าเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆขาพระปิดตานะแต่น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆขาน้องไม่มั่นใจจริงๆนะรายการนี้รายการที่เก้านะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ที่สิบกันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่สิบนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อจงนะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่สิบนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบเอ็ดกันเลยนะคะพี่ๆ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆขาพระกิ่งนะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆขาถ้าพี่ๆชอบรายการไหนสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรด่วนหาน้องได้เลยนะคะพี่ๆขาอยากขอดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะพี่ๆขา รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบสองกันเลยนะคะพี่ๆรายการที่สิบสองนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆขาพระสมเด็จหลวงพ่อแพรนะ เลี่ยมกรอบมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่สิบสองนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบสามกันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่ๆขา เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะ รายการนี้รายการที่สิบสามนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบสี่กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆขา เหรียญเปิดโลกหลวงพ่อทวดนะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ รายการนี้รายการที่สิบสี่นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบห้ากันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่สิบห้านะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบหกกันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่สิบหกนะคะเป็นพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะคะพี่ๆขาพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะสวยๆเลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่สิบหกนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบเจ็ดกันเลยนะคะพี่ๆ รายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆขาพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะเลี่ยมกรอบมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบแปดกันเลยนะคะพี่ๆขา ไปกันต่อที่รายการที่สิบแปดกันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่สิบแปดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อพรวัดหนองแขมนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่สิบแปดนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สิบเก้ากันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่สิบเก้ากันเลยนะคะ รายการที่สิบเก้าเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆขาพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่สิบเก้านะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบ กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ ยี่สิบ นะคะ เป็นเสือนะคะพี่ๆขาเป็นเสือหลวงพ่อปานนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ ยี่สิบ นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบเอ็ด กันเลยนะคะพี่ๆรายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆขาเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมวัดละหันไร่นะคะพี่ๆขาปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบสอง กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบสาม กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หงนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงปู่หงนะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบสี่ กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็น เป็นเหรียญหลวงพ่ออุ่นนะคะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่ออุ่นนะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบห้า กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆขารูปหล่อหลวงปู่หมุนนะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะพี่ๆรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบหก กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะพี่ๆขาพระขุนแผนนะ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบเจ็ด กันเลยนะคะพี่ๆ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆขา เหรียญหลวงปู่โต๊ะปี สองห้าหนึ่งสอง นะคะพี่ๆขา สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ รายการนี้รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบแปด กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อเงินนะเลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อเงินวัดวังตะโกนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ยี่สิบเก้า กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สามสิบ กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆขาพระปิดตานะ แต่น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆขาน้องไม่มั่นใจจริงๆนะ รายการนี้รายการที่ สามสิบ นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สามสิบเอ็ด กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่นะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ๆขาปี สองห้าสามหนึ่ง นะ มาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สามสิบสอง กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆขารูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะเลี่ยมกรอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ สามสิบสอง นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สามสิบสาม กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ สามสิบสาม นะคะ รายการที่ สามสิบสาม นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อห้องนะคะพี่ๆขา เหรียญหล่อหลวงพ่อห้องนะ รายการนี้รายการที่ สามสิบสาม นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สามสิบสี่กันเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ๆค่ะเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่สามสิบสี่นะไปกันต่อที่รายการที่สามสิบห้ากันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะเป็นพระขุนแผนนะคะพี่ๆขาพระขุนแผนนะรายการนี้รายการที่สามสิบห้านะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สามสิบหกกันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่สามสิบหกนะคะเป็น เป็นเต่านะคะพี่ๆขาเต่าหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่ๆขาเต่าสุขใจหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะรายการนี้รายการที่สามสิบหกนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่สามสิบหกนะไปกันต่อที่รายการที่สามสิบเจ็ดกันเลยนะคะพี่ๆรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเที่ยงนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อเที่ยงนะรายการนี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สามสิบแปดกันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่สามสิบแปดนะคะเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆขาพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะรายการนี้รายการที่สามสิบแปดนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สามสิบเก้ากันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่สามสิบเก้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่สามสิบเก้านะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สี่สิบกันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่สี่สิบนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ๆขามาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่สี่สิบนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่สี่สิบเอ็ดกันเลยนะคะพี่ๆ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ สี่สิบเอ็ด เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆขาพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะมาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สี่สิบสอง กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ สี่สิบสอง นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ สี่สิบสอง นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สี่สิบสาม กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ สี่สิบสาม นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะรายการนี้รายการที่ สี่สิบสาม นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สี่สิบสี่ กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ สี่สิบสี่ นะคะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆขาเหรียญพระพุทธชินราชนะรายการนี้รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สี่สิบห้า กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ สี่สิบห้า นะคะเป็นหนุมานนะคะพี่ๆขาหนุมานนะแต่น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆขาน้องไม่มั่นใจจริงๆนะรายการนี้รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สี่สิบหก กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ สี่สิบหก นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงปู่แหวนนะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ สี่สิบหก นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สี่สิบเจ็ด กันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อทบนะรายการนี้รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สี่สิบแปด กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่ สี่สิบแปด นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ สี่สิบเก้า กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆขา พระซุ้มกอนะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ห้าสิบ กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่ ห้าสิบ นะคะ รายการที่ ห้าสิบ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆขา เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะ มาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา รายการนี้รายการที่ ห้าสิบ นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ห้าสิบเอ็ด กันเลยนะคะพี่ๆรายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ เป็นลูกอมหลวงปู่ดู่นะคะพี่ๆขา ลูกอมหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะพี่ๆ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา รายการนี้รายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ห้าสิบสอง กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่ ห้าสิบสอง นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆขา เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ๆ มาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา รายการนี้รายการที่ ห้าสิบสอง นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ห้าสิบสาม กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่ ห้าสิบสาม นะคะ รายการที่ ห้าสิบสาม เป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะคะพี่ๆขา เหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะพี่ๆขา รายการนี้รายการที่ ห้าสิบสาม นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ห้าสิบสี่ กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่ ห้าสิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะพี่ๆขา เหรียญหลวงพ่อทวดวัดพระโคะนะคะพี่ๆขา รายการนี้รายการที่ ห้าสิบสี่ นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ห้าสิบห้า กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่ ห้าสิบห้า นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆขา รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ รายการนี้รายการที่ ห้าสิบห้า นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ ห้าสิบหก กันเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่ ห้าสิบหก นะคะ รายการที่ ห้าสิบหก เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆขา หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะพี่ๆขา รายการนี้รายการที่ ห้าสิบหก นะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ห้าสิบเจ็ดกันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ห้าสิบแปดกันเลยนะคะพี่ๆรายการที่ห้าสิบแปดนะคะ รายการที่ห้าสิบแปดเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ห้าสิบแปดนะคะ ไปกันต่อที่รายการที่ห้าสิบเก้ากันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่ห้าสิบเก้านะคะเป็นเหรียญฉลุนะคะพี่ๆขาเหรียญฉลุหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆขาเหรียญฉลุหลวงปู่ทวดนะเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ ห้าสิบเก้านะคะ ไปกันต่อที่รายการที่หกสิบกันเลยนะคะพี่ๆขารายการที่หกสิบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆขารูปหล่อหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆขารายการนี้รายการที่หกสิบนะคะ วันนี้น้องมีทั้งหมดหกสิบรายการนะคะพี่ๆขารายการละสองร้อยทุกรายการนะคะพี่ๆขาสองรายการสามร้อยนะน้องจะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะพี่ๆขา อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะพี่ๆ อี พี ที่หนึ่งเก้าเจ็ดนะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมน้องใบข้าวพระบ้านฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะพี่ๆขาวันนี้น้องใบข้าวพระบ้านสวัสดีค่ะ